เป็นอะไรไม่รู้แดงฉานจาก3,300,000อู้เทียน เทียนเทียนเนี่ย มีหน้าตาคุ้นๆ แต่ไม่ใช่ map เดิมนะ วันนี้ไม่ใช่ map Escape Tsunami เป็นแบบ Brainrot อย่างเดียวนะ วันนี้ จะต้องมาหา Lucky Block ด้วยไหนไหนเฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่บ้านเทียนเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวนี้น่ารักจังเลยนี่นี่เห็นไหม
ตกใจนึกว่าบ้านเทียนนะบ้านเทียนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่บ้านเทียนไม่ใช่ไม่ใช่โอเคไม่ใช่
ไม่ใช่นี่เห็นหนอนตัวนี้ไหมน่ารักจังเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะได้ตัวดีๆบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะได้หนอนดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กได้ไหม
เริ่มเลย
พร้อมยังพร้อมยัง
เริ่มเลย
นี่เริ่มแล้วเพราะว่าต้องมีเงินให้เก็บ <laughs> นี่ไงมีเคลมวันแรกแล้ว
ไหนไหนต้องเริ่มแล้วหรอ ไหน
ต้องมีเงิน 15,000แล้วนะ ถ้าตาม quest ก็คือเจนต้องไปเก็บกล่องมาก่อน1กล่อง แล้วก็เอามาวาง วางแล้วก็ต้องเปิดดูซิว่าจะได้ตัวอะไร ซึ่งหมายความว่าเราอาจจะได้ตัวดีๆ หรือไม่ดีก็ได้ อันนี้บอกไม่ถูกเลย นี่ขอเร่ง speed หน่อยสิ ซื้อ speed ซื้อ speed ซื้อ
ได้มาแล้วกล่อง
speed
เอาเลยเอาเลยเห็นว่านี่ได้ดินสอมา
ฮึบ นี่ต้องได้มาแล้ว1กล่อง มาเปิดแล้วนะ มาเปิดดูซิ วันนี้ดูซิว่าตั้มจะพกดวงมามากกว่าเทียนหรือเปล่า ปกติ
เฮ้ย
เทียนพกดวงมาช่วงแรกๆดีกว่ามาก เกมนี้ up speed ก่อนนะ เกมนี้ up speed ก่อน
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วอุ้ยทันด้วยน้องทันด้วย
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ใช่
ตั้มจะไปอีก ตั้มจะไปอีก
ลองดูซิมีบล็อกล่องหนนี่ทันไหมนะ
เฮ้ย
epic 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 เฮ้ย
เฮ้ยตั้มอยากได้อันนี้อะ diamond
ไม่ทันหรอเอาไม่ได
diamond เทียน diamond
้ ไม่ได้
มันมีบล็อกล่องหนตั้มก็เห็นเหมือนกัน
ว้ายว้ายว้าย
เดี๋ยวก็ลบก่อนลบก่อน
<laughs>
เทียนเดี๋ยวเดี๋ยวเทียนเดี๋ยวเทียน
โอ้ย
ด้านหน้ายังมีอีกหนึ่งเดี๋ยวไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่ใช่เดี๋ยวลองดูบล็อกล่องหนนี้สิทำไม
อ๋อโอเค เดี๋ยวตั้มลองดู
เทียนได้สองเทียนเอามาได้สองใบแล้วนะเดี๋ยวนี้
จริงเหรอต้องเอาความเร็วก่อน
ใช่แล้ว
diamond จริงๆด้วยเทียนได้เดี๋ยวเดี๋ยวสีแดง
อะไรหรอ
<laughs> มันมีพายุสีแดงเอ้ยไม่ใช่สีสึนามิสีแดง เมื่อกี้ตั้มก็เลยแบบหลบไว้ก่อน
อุ้ย
เฮ้ยบล็อกล่องหนดีไหม ได้อะไรบ้างเลย
ได้ 3.44K อ่ะ
3.44K ก็ไม่น้อยนะ
ใช่
ไปแล้ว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 
ได้ XM
เดี๋ยวสีเขียวมาสีเขียวมาขึ้นสีเขียว
ไม่ใช่ ได้330
ไหนเปิดซิ gold lucky block ได้อะไร
ฮึบ
อีคาตูอีโปโปจะมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตั้มถ้าตั้มละโมบโลภมาก
เฮ้ย เฮ้ย ไหนลองดูซิ
legendary มันจะไหวไหมอันนี้คือเขาเรียกละโมบโลภมากไหม
สิลบมาก
ใจขอโลภมากนิดนึงไปไปไปเร็ววิ่ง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 
ไหนไหนไหน ได้ตัวอะไรนะบล็อกสีทองได้ 2,600 แน่
จริงเหรอ นี่ตั้มกำลังจะเปิด Legendary ได้ได้
ใช่แล้ว 2,600
ได
ได้อะไรว้า
้
ยได้อะไรไม่รู้ตอนนี้หลบก่อน
อุ้ยเดี๋ยวนะ มีชั้นสองแล้วนะ
ใช่เขามีชั้นสองด้วย
มีชั้นสองแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะ
ว้ายไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่เรียกชั้นสองแล้วนี่เล่นมาก่อนกี่วันเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย โกเด้นขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่เอาไม่เอาอันนั้นไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่เอานะ
ว้าย
ถือไม้อันนั้นไม่เอาไม่เอาอ้ายเดี๋ยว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 กลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือไม้ ฟาดพี่ตั้มเลย เร็ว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 โอ้ย
ทำไมต้องวิ่งไม่ทันนะเรื่องสีเขียวมา เทียนอุ้ย <laughs> หลบทันพอดีเฮ้ยเดี๋ยว
นี่มีสีแดง ทันไหมเนี่ยไม่ทันแน่เลยไม่ทัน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 
เธอต้อง ไม่กระโดดเมื่อกี้ก็ทันนะแต่ว่า
อ้าวเหรอ
ตั้มคิดว่ามันจะไม่มีอะไรมา
แล้วทำกล่องตกไว้ตรงไหนโอ้โหเดี๋ยวไปช่วยเก็บ
ตั้มยังอุ้มได้อันเดียวเองอ่ะตั้มไม่มีตังค์อ่ะเดี๋ยวสิเทียนรอก่อน
นี่ อุ้ยสีดำ
<laughs> ฮะ
ใช่ใช่สูงมาก
สีดำสูงมากใช่สูงมากตายเลยตั้มจะถึงบ้านอยู่แล้ว
อ่ะจริงเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ ตั้มจะถึงบ้านอยู่แล้วเมื่อกี้นิดเดียวก็ถึงบ้านแล
น้ี่ถึงบ้านแล้ว
ว นี่ตั้มได้ legendary มาแล้วนี่ข
อุ้ยอยากสร้างชั้นสอง
อคนที่อยู่กับเรามานานนะต้องได้ต้องน้องต้องออกก่อนนะครับยังต้องมาลุ้นอันนี้อีกทีอุ้ยได้จ็อบ ซาหัวเป็นรุ่น baby รอบนี้เพราะว่า
นี่
ก่อนหน้านี้เป็นรุ่นใหญ่ใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นระดับดีสุดใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นจ็อบซาหัวรูปแบบ baby เล็กๆไม่งั้นนะกว่าจะวิ่งมาได้ทรมานสุด
เขาไม่ให้เทียนลงบ้านเนี่ย
ๆฮะ
เอาเขาลงไงอ่ะ
ลงอะไรเหรอ
ลงบ้านไม่เป็นนะ
ลงบ้านโดดลงมาเลยจากชั้นสองเจนมีชั้นสองแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ยังไม่ชั้นสองแล้วต้อง rebirth บ้างไหม
เดี๋ยวสิ rebirth เดี๋ยวนะ rebirth ใช้อะไรเนี่ย
ใช่ใช่มี rebirth ด้วย
อ้าว เหรอแล้วเสียอะไรบ้างไหมถ้า rebirth
ยังไม่กล้า rebirth เลยรู้แต่ว่าทำชั้นสองแล้วละ
อ้าว reset your level speed เฉยๆไหมไม่ใช่ไม่ได้อะไรหายปะต้องกดแทนแล้วนะ
อ๋อ เอาเลย
1 2 3อึ๊บ
หายไหม
แค่ speed หายนะ
อ๋อตังหายไหม
ตัวละครยังอยู่ตังก็ยังอยู่นะต้องเห็น mythic ขอ mythic ก่อนต้องเห็นกล่อง mythic ต้องก็เลยโลภมากเดี๋ยวนะขอ เอาตัวนี้ใส่
เฮ้ยเอ๊ะนี่มันติดอะไรอ่ะ
ได้ ฮึบ อุ้ย 10,000 เลยเทียน mythic
ไปด้วยอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะให้จริงเหรอ โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับที่เทียนน้องให้ตัวระดับ
ยาฮู
billion มาเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่น้องให้ตัวระดับ billion มาเลยอ่ะเป็นช้างระดับ
ว้า ว
billion นี่ยอง secret นี่ไปขอดูตัว secret สิ
น้องให้ของขวัญด้วยขอบคุณค่ะโอ้ตั้มได้85
นะ <laughs>
billion เลยนะว้า
หา อะไรนะอุ้ย secret 20,000อยู่นะเทียนไปเพราะงั้นมาต่อได้เวลาของเราแล้ว
ต่ อกด E สิกด E กด E ทันไหมทั
มา พร้อมแล้วพร้อมไปเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
น วิ่งวิ่งวิ่งอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นี่ เมื่อกี้ต้องไม่ได้กระโดดต้องตายได้ไงอ่ะมารอบนี้ OG มาเจอกันสักหน่อยสิโอ้ยเดี๋ยวความเร็วแค่นี้ไม่น่าจะ OG ได้นะ พร้อม ปะเดี๋ยวจะแดงขนาดนี้ไม่ไป
สรุปว่าไม่ได้ไปสักที
ไม่อันนี้ไงมาแล้วฮึบโผล่หน้าขึ้นมาแล้วก็โดด โผล่หน้าขึ้นมาแล้วก็ไป
อะไรอ่ะ
นี่ตั้มกำลังจะไต่กำแพงเอ้ยไม่ใช่
ฮะ
วิ่งไปหา OG นี่วิ่ง เราไม่กลัวเราไม่กลัวจะลงล่องได้โอเคเกือบไปแล้วกระเด้งลอยสูงมากโอ้โหเทียน
วิ่งเร็วเร็วเร็ว
โทรเทียนโทร
ว้าย
นี่ไงต้องแบบเมื่อกี้เห็นอยู่ว่ามันไม่มีตรงนี้แต่มันก็มีขึ้นมา
กลางทางเลยเทียน
เดี๋ยวนะนี่อะไรอ่ะ Exclusive Lucky Block เก็บไปหน่อยแล้วกัน
ไม่ได้ไปเนี่ยไปไม่ได้เนี่ย
นี่ Exclusive Lucky Block นี่
น่ากลัวจังเลยกลัวมันอยู่ๆมันก็โผล่มา
หวังว่า โชคจะเป็นใจให้เราหรือเปล่านะ
เดี๋ยวเทียนรอตรงนี้นะ
ระหว่างทางอะเหรอ
พร้อมกับถือไม้กระบองใช่แล้ว
ใจเย็นๆนะอย่าใจร้าย้กันสิต้องใจเย็นๆ
ถือค้อนก็ได นะ อุ้ยมันมาแล้วเราทำยังไงอะครับ
แบบ เทียนมันมากับโทรใครจะไปเนี่ย
ใช่มันมากับ
มันมากับโทร
แล้วมันอยู่แค่แป๊บเดียวนะมันมาแค่15
แต่มันมา
นาทีละ1 กล่อง
กับโทร ก็ต้องไปไม่ได้ต้องเห็นอยู่ตรงหน้าแต่มันเป็นโทร
มีกี่กล่อง
มีหนึ่งกล้องมีหนึ่งกล้อง
อยากไปด้วยอ่ะ
ได้ ไหมได้ไหม
ใช่ไหม
ได้ไหม ได้อะได้แต่มันเป็นโทร
ตา
เดียวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาดิจิตอลหลบดิจิตอลหลบดิจิตอลหลบซ้ายหลบขวาหลบดิจิตอลเดี๋ยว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 หลบซ้ายหลบขวาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาไว้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ม
ขึ้นโทรแล้วมันก็โทรจริงๆไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
หลบน้องเหรอ
ใช่ใช่หลบน้องหลบซ้ายหลบขวาอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วาย วายแอบ VIP แอบ VIP แอบ VIP
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
แอบ VIP เร็วๆแอบ VIP
แอบ VIP ได้ที่ไหนน้องก็เข้าตาม VIP สินี่กล่องแรกของตั้มนี่เป็น
เนาะ
OG
ไหนๆไปดูซิต้องเปิดหน่อย
ไหนดูสิ ไหนตั้มจะได้อะไร
ไหนดูด้วยสิเดี๋ยวตามไปดูด้วย
เอ้ยมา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 เร็วมาเร็วนี่กล่องแรกเลยนะเนี่ย OG ตั้มเนี่ย
ว้ายขึ้นบันไดสิขึ้นบันได
ได้ Open OG หนึ่งตัวแล้วก็ไม่รู้จะหนึ่งตัวเท่านั้นหรือเปล่าเฮ้ย
โอจี1,500,000
หน้าตา ตั้มว่ามันไม่ต่างอะไรกับ
<laughs>
Galaxy Lucky Box นี่
วิ่ง
Hack Lucky Box
นี่ได้มาอีก3 กล่อง
Exclusive Lucky Box
ไหนนะไหนนะ
นี่เปิดทั้ง3กล่องได
เฮ้ยเปิดด้วยเปิดด้วย
้ เก้าอี้2 ล้านอุ้ยช้าง7 ล้าน
เฮ้ย 2 ล้านเลยเหรอ
อุ้ยช้าง7 ล้านอ่ะเทียน
เป็นล้านเลยเหรอ
ใช่ช้าง7 ล้านเลยอ่ะอุ้ย
เฮ้ยอีเวนต์ลามา
อีเวนต์มา อีเวนต์มา
ใช่แล้ว
ไปอย่างนี้เราไปหาซิว่าอีเวนต์นี่คืออะไร ต้องอยากได้อันนี้ต้องอยากได้อันนี้
เฮ้ย อะไรอะไรอะไร
Super Exclusive Lucky Box
ว้าว
ใช่อยากได้กล่องนี้แต่ว่าเดี๋ยวนะหลบก่อน
เฮ้ย ฮึบ
นี่ไงนี่ไงขอเก็บกล่องนี้ก่อน
ว้ายออกไปทำไม
แล้วก็หลบก่อนได้ไหมหลบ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 ควรจะ
ตั้มไปเร็ว
ไปไหนล่ะไปไหนไม่ไป
ไป ไปไป โอ้
โอ้ยเทียน เทียนเทียน
เทียนได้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 
โอ้ย
อุ้ยไม่ไปหรอกนะสีแดงอ่ะ
โอ้ย โอ้ยจะไปอ่ะเทียนได้เอาไปดิไปดิเอ้ยไปดิไปดิเดี๋ยวมีน้องดักอยู่ระวังนะนะ OG อยู่ที่พี่เทียนนะ
ว้าย
เนี่ยประกาศไล่โลกรู้เลยเป็นไงล่ะ
อุ้ยตั้มเทียนตายได้ไง
เอ้าจริงเหรอจะตายได้ไงอ่ะ
ใช่ตั้มกลับไปเอาเร็ว
เทียนจะไม่ตายนะเทียนต้องไม่ตายต้องขโมยมาได้แล้วนี่หลบก่อนรู้อะไรล่ะ
จริงดิ จริงดิ
ใช่สีม่วงมาเนี่ย
ตั้ม
<laughs>
ตาม
ข้างหลังสีแดงน้องเทียนเห็นยังเทียน
แอบก่อนถ้างั้น
ข้างหลังสีแดงเทียน
ต้องแอบกับเทียนเปล่า
โอ้ยไม่เป็นไรนะต้องแอบคนเดียวพอ
นี่เนี่ยเทียนเห็นตั้มลอยอยู่
แอบคนเดียวก็พอนะอย่าเพิ่งนะสีแดงหลบก่อน
ตั้ม
อย่า
ตั้ม
อย่าเทียนอย่าอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวต้องเห็นสีม่วงด้วย
ไหนอะ
สีม่วงข้างหลังอ่ะหลบก่อน
ตั้ม
อย่าอย่าอย่า
หนึ่ง
อย่า
ตั้มสอง
อย่า อย่าอย่า อย่านะอย่าทำร้ายกันอย่าเลย
ไอ
โอ้ยได้มาแล้วเย่เย่เย่
ดีแน่ตีตรงนี้เลยโอ้ตีน้องเฉย
เย่เย่ อ้าว นี่เอ้ยเดี๋ยวสินี่เมื่อกี้สัญญากับน้องว่าจะเอา OG ให้นี่เอาไปเลยเอาไปเลยนี่เอ้ยอ้าวไม่เอา OG หรอไม่เอา OG หรอนี่นี่นี่เอา OG ไหม OG ไหม นี่เมื่อกี้สัญญากับน้องว่าได้ OG จะ OG ให้เย่
เย้
อันนี้ secret อันนี้ diamond อันนี้ secret
น้องเขาเปิดหรือยังอ่ะ
หรือว่ากล่อง shiny จะไม่ใช่ shiny เนี่ย
เอ้า
เอ้ยน้องก็มีชั้นอื่นหรือเปล่า
ไปดูแล้วมีข้างบนมีแค่มันไอ้นั้นเฉยๆไม่ใช่ข้างบนไม่มี
นี่ชั้นตัวไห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 น มันคือตัวไหนหรอ
ตัวนี้เหรอเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาหมายถึงว่าแค่มาดูเฉยๆว่ามันตัวไหนแค่มาดูเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่มาดูเฉยๆเดี๋ยวแค่มาดูเฉยๆอยากรู้ว่าตัวไหนเฉยๆโอ้โห
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โหเอาจริงดิโอ้ย
แล้วน้องก็ให้น้องก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวนะเอาจริง ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วตัวไหนที่เป็น shiny ไหนเปิดโชว์ดิเปิดโชว์เลยอุ้ย slow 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 ออกไปโอ้ยเทียนเดี๋ยว
ได้ไหม
ไม่ใช่แล้วบีทนี่ไม่ได้ใช่แล้วใครกดบีท
น้องกดจั่ว
ไอ้วิ่งก่อนวิ่งวิ่งเร็ววิ่ง
ตั้มตั้มแอบตั้มแอบตั้มแอบได้ไหม
วิ่ง ได้มาแต่ว่าบีทอยู่ไหนล่ะบีทอ่ะ
บินอยู่ข้างหน้าหมดไปแล้ว
เฮ้ยบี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 อ่ะบีอยู่ไหนโทษทีบี
อ๋อ
บีมันคืออะไรอ่ะบีอันไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสิ เมื่อกี้เหมือนมีผึ้งบินอยู่นะ
ใช่ไหมมันมีสถานะบีอ่ะอยู่ไหนเนี่ย
ต้องเอากล่องนั้นไปเก็บก่อน
เดี๋ยว ก็ได้
เอากล่องนั้นไปเก็บก่อนนะ
ไปไม่ได้เนี่ยตอนนี้ออกไม่ได้
นี่
เทียนหาบีหน่อยสิบีอยู่ไหนว้ายเดี๋ยวนะเย่ เย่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 ได้ OG แล้ว
มันคือ หรือมันคือกล่องที่ติดสถานะวิงวิงนี่นะ
ได้ OG แล้วเย่เย่ได้ OG แล้วว้าเอือโดนฟาดเลย
เย้
<laughs> มาลุ้นกันมา OG หิว OG หิวจะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ ได้หิวจริงไหมหิวจริงไหม อย่ามาหลอกกันตัวกระเปียกนั่นเดี๋ยวนะ มันหิวแค่ชื่อว่ะเทียนโตมันเล็กเหมือนเดิมอ่ะ แต่ <laughs> จะรู้ไหมว่าในคลิปเราหลายๆคลิปที่เล่นเกี่ยวกับเบนลอตชื่อเมทิโอเมทิโอซึ่งตัวนี้ก็คือเมทิโอเริ่มต้นที่ 4 ล้านอัพ
20เลยเหรอ
ใช่แล้วกด4รออะไรล่ะอัปเกรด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 นี่เนี่ยอัปเกรดอัปเกรด
จริงเหรอ พี่โกงจังเลย
ใครขี้โกงไม่มีนี่อัปเกรดอัปเกรดนี่ตั้มเห็นกล่องนี้ตั้มอยากได้แล้ว
ได้ไหม
ตั้มอยากได้กล่องนี้จังเลยตั้มจะได้ไหมนะ เอ้ยได้แล้วอันนี้ที่ตั้มอยากได้นี่เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน
เดี๋ยวเทียนลองไปเล่นดูสิ
เอ้ยเอ้ย
ประเด็นคือตอนนี้ยังติดอยู่กลางทางเลยจ้า
เอ้ยทันไหมทันไหมโอเคทัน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 
ตั้มตั้ม
อะไร
ทันทัน
อะไรอะไร
ตั้ม
ไอ้ยา
อ้ายโอ้โหนี่ตั้มสีแดงมาจะบอกไว้ให้
เอ้ยเดี๋ยวสิตั้มอุตส่าห์จะไม่แย่ง OG ด้วยเดี๋ยวใจเย็นเป็นอะไรไม่รู้โอ้ยแดงฉาน
สีแดง
โอ้โหแดงขนาดนั้น โอ้ยโอ้ยอ้าวน้องไม่ได้อยู่ตรงนั้นนี่เทียน
กดอีกดอีกดอี
น้องเอ้ยเทียนบีด
โอเค
เฮ้ยเทียนได้มาด้วยเหรอ
ได้แต่ใครอย่าทำตกนะ
ใครอย่าทำตกนะเทียนเราต้องดูหลังให้ไปเร็ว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 วู้ไปเร็วไปเร็ว
แอบก่อนนะแอบก่อนนะแอบก่อนนะใครอย่าตีเขานะใคร
ทำไมตั้มลุ้นเหมือนได้เองวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อย่าตีเขานะ ไปแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วเย
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าได้แล
้ ถึงบ้าน้แล้วเย
วเย่ตั้มไปด้วยเย่วู
้
้
นี่
หน้าตาคุ้นๆนี่ไงตัวเดียวกับตั้ม <laughs> เฮ้ยแต่3 ล้านอยู่ 3 ล้านอยู่ใช่ใช่หน้าตาคุ้นๆเลย
3 ล้านนะ เอ๊ะได้ตีหมู
เย่ ข้างบนยังมีอีกนี่มีที่วางอยู่เพราะงั้นก็ นี่รู้ด้านนี้ดีกว่า Super Lucky Block Diamond Super Exclusive Lucky Block Diamond เลยนะ ตั้มก็ลองเปิดดูซิได้
จะได้เท่าไหร่นะ
ถ้ามากกว่า2 ล้านก็ถือว่าดีนะ ได้ 3.8 ล้านใช้ได้ใช้ได้อู
อุ้ย เยอะกว่า OG
้
อีก
Exclusive ไงนี่มัน Exclusive
เอ๊ะอะไรอ่ะ
อะไรหรอ
น้องเขาเอาอะไรมาให้
หา
แล้วน้องมีหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณค่ะ น้องเขาเอา
นี่
QI มาให้ล่ะ
ฮะจริงเหรอ
ใช่ ใช่น้องเอาช้าง QI มาให้ขอบคุณค่ะ
โอ้นี่ตั้มมีตัวหนึ่งที่ติดลาวาตั้มไปเก็บมาได้ตอนนั้นแล้วตั้มก็ยังไม่เคยเปิดเลย
นี่ ล้อเลยเอาไปตั้งเลยเอาไปตั้ง
Exclusive ลาวา
เฮ้ย
ไหนดูสิ
เอาไว้ตรงไหนดีนะ
ดูสิดูสิ ได้ 1.5 ล้านก็ถือว่าใช้ได้นะนี่ไงนี่ตัวนี้หรือเปล่า นี่ไง Meteor Shiny
ตัวไหน อ๋อ
นี่ไงนี่ไงตัวนี้ไหมเมื่อกี้ที่ได้
อ๋อ
Shiny อ่ะเนี่ย 132.71 QI level 97เนี่ย
ตัวนี้เหรอ อ๋อตัวนี้แน่เลยใช่
ใช่ใช่ไหม
น้องอ๋อน้องพาไปดูแล้วเทียนไม่ได้อ่าน
อ๋อนี่ไงตั้มก็ไม่ได้ดูเมื่อกี้
นี่แฮกแล้วก็มีกล่องเป็น เรนโบว์เปล่า
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารอบนี้ใครจะได้ OG ไประหว่างคนที่ไปเก็บกับคนที่ยืนมอง
<laughs> ตั้มมันต้องติดสถานะแล้วล่ะอย่างเงี้ย
กูได้เลยเหรอ
ว้าย
ไอ้ เย้เสียโอกาสไปคนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยน้องก็ได้ไปทันนะเทียนน้องก็ทันนะเดี๋ยวรอน้องกลับไปถึงบ้านก่อน
golden ด้วยนะ เดี๋ยว golden ด้วยนะ
อะไรเหรอ
น้องเขาได้เป็น golden ด้วยกล่องนั้นน่ะ
ใช่ไงเป็น golden ด้วยใช่ใช่ใช่ถูกต้องแล้วเป็น golden แต่น้องก็ตายนะต้องจะบอกให้แล้วต้องก็เก็บ golden นั้นมาอยู่ต้องเก็บ
อ๋อนี่ไง
golden นั้นมาอยู่อย่าอย่า
ทุกคนถือไม้ถือไม้อยู่นี้ถือไม้ถือไม้ทุกคนถือไม้ทุกคนถือไม้แล้ว
อย่าอย่าอย่า อย่าสิอย่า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 ทำกันนี่แน่หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา
ไหน ไหนไหน ตรงนี้ไม่มีใครรอเลยตั้ง3คนอยู่ตรงนี้หมดเลย
หลบซ้ายหลบขวาใจเย็นนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบซ้ายหลบขวาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าทำกันอย่าโอ้ย
ตั้ง ไหน
โดนหล่นเลยอย่าอย่าข้างหลังข้างหลังมี wave มา
โอ๊ยโอ๊ยมีคน
มี wave มา
ตายเลยตายเลยตั้งกดกดกดเร็วเร็วเร็ว
อ่ะเดี๋ยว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 ต้องกำลังไปกำลังไปกำลังไปถึงไหมถึงไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเร็ว
ต
สีม่ว้
องตายข้างหลังตายเร็วรีบเก็บเร็วรีบเก็บเร็วใครใครเมื่อกี้ใครเก็บเร็ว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 
ง อุ้ยน้องเขาได้น้องเขาได้
นี่ไงน้องก็ได้เย้ ต้องไม่ได้ล่ะจุโจเอ้ย เปิดเลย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 ไหนไหนได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรเปิดเลย
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ไหนเปิดเลยเปิดเลยแล้วเปิดเลยอยากรู้
เฮ้ยโอ้โหเทียน 15.9 ล้าน
โอ้โห 15.9 ล้านเยอะมา
โอ้โห
ก
15.9 ล้านโย
เย
โย้ นี่แน่ทาโก้
นี่
Lucky Block
ชาโกลักกี้บอก
Exclusive Lucky Block
โหสีแดงมารัวๆติดๆกัน
ได้อะไรได้อะไรได้ เก้า
อะไรเหรอ
อุ้ยก็2 ล้านกว่าอยู่นะกาเกกาเกเก
2 ล้านเลยเหรอ
ใช่ใช่
เยอะจัง
ไม่ใช่ทาโก้นะเมื่อกี้คือแค่
ไหน
diamond ธรรมดา
อ๋อแล้วทาโก้ได้เท่าไหร่เปิดยัง
ทา3.3 ล้านอู้กาปีทาโก้กาปีทาโก้อุ้ยเทียน
อุ้ย เฮ้ย
มาอีกแล้ว ต้องเห็นเมื่อกี้ มันน่าจะเป็น
โอ้
super exclusive gold ถ้าตั้มเล็งไม่ผิดนะ อุ้ยแต่สีเขียวมาเอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ยได้ช้างสีทอง
ช้างสีทองช้างสีทองก็เอานะ
ใช่1.4 ล้านเนี่ย
นี่ไง super exclusive gold นี่ super exclusive lucky block ที่เป็นแบบ golden เทียน
โอ้ได้เท่าไหร่
golden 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 ได้
3 ล้าน
5 ล้า
จริงเหรอเยอะจั
น 5 ล้าน5 ล้าน5ล้าน
ง ได้เลย
ก็วันนี้ก็สนุกมากเลย มีทุกคนมาช่วยร่วมเล่นกันเนาะ ก็มีช่วยกันหา Lucky Block เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> แต่สุดท้ายใครได้ไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเกิดใครชอบเกมนะอย่างนี้มาเล่นด้วยกันได้อีกนะ เพราะงั้นถ้าใครที่ชอบเกมแบบนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บายบา
ย บ๊ายบา
ยบ๊ายบาย
ย โอ้โหกระเด็นคู่เลย
<laughs>